พี่ไม่รับ damage แทนคนอื่นหน่อยเหรอครับน้องสวยแล้วหนูไม่เห็นพี่เข้าเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวมีคนบอกว่าพี่ไม่รับ damage แทนเพื่อนเลยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ เดี๋ยวทุก fight คือพี่เปิดหมดเลยปะวะ อ้าวโอ้โห น้องเสี่ยวอี <laughs> น้องเสี่ยวอีโอเคโอเคโอ้โหแต่ละคน <laughs> ไหวไหมเนี่ยดูดูซะแกร็กตัวนี้นะฮะบอกเลยว่า บอกเลยว่าตอนพี่เข้าแบบว่าเข้า Pro League อะถ้าเล่นขนาดเนี้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวชงให้ เดี๋ยวชงให้แล้วตามไม่ทันนะฮะน้องๆที่เป็นเลนตามไม่ทันนะ carry สองฮะใช่เหรอ อุ้ย อุ้ย เอาอีกแล้ว โอเคคลิปไปเคคลิปไปดึงอะไรวะเนี่ยโอเคคลิปไป โอเค แล้วเราจะเอาแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา ไปบนสองโอ้ตายแล้วตานี้ตายแล้ว เอออู้สิบบาทเกือบแล้ว อะไรวะเนี่ยอ่ะยิงไป มานี่ฮะเป็นไงแม่นไหมล่ะจับวางเป็นไงโอ้โหต้องงี้ฮะ ผมบอกเลยแม่นยังกระจับวางแกลกพี่อ่ะเป็นไง มาจับวางหน่อยแล้วกันเออเดี๋ยวตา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  จับวางบอกแล้ว เฮ้ย flicker flicker ว่ะ flicker ว่ะ Triple X นะ Triple X เอาไปเขา main ฉี่ทุกคนนานๆทีจะเจอคน main ฉี่เอ้ยอะไรอะไรฮะอะไรครับนี่ อันนี้มาดีกว่าอันนี้มาก่อนอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเตรียมมังกรอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีตีตีมังกรเออถูกแล้วถูกแล้วตีมังกรถูกแล้ว ตีมังกรไปตีมังกรเดี๋ยวพี่ยืนขวางนะฮะพี่ยอมตายแทนทุกทีมนะเออ เป็นไง สังเวยชีวิตซะโวไฮมานี่เอานี่ก็ได้กูโทษลุมมันเลย <laughs> อุ้ยเสี่ยวอีอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กลับมานี่มากลับมาซะทุกคนลุมมันเออนี่นี่นี่อะไรมาอะไรมาฮะ เอาสิเอาสิ เอาแข็งแล้วไงฮะห้าสี่สามสอง หลบ แล้วอะไร อืมเป็นไงล้างให้ก่อนด้วยล้างด้วยดูดด้วยโหทั้งล้างทั้งดูดอืมเฮ้ยต้องไล่ป้อมนะพี่พี่แปดต้องไล่ป้อมนะ เอาอยู่ไหนอะเอาตีแล้วตีแล้วเออ เป็นไง ชงขนาดนี้ ตีป้อมเร็ว นั่นไงกิ้งเสร็จโอ้โหกิ้งงี้ตายเหอะ bye bye ไปแล้ว เฮ้ยมันสู้เหรอมันสู้เหรอสู้เหรอฮะอะดูดหน่อยอะลุมลุมมันเอ้ยมันล้างมันล้างอ่าอันนั้นเดินหลบจุกเอ้ยข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยว มันดูดมันดูดใส่เดี๋ยวไม่มีล้างโอ้โหให้อีก อืมอันนี้มันยืนยืนบังยืนบังยืนบังก็ตายไปได้หนูอืมอ่ะจัดการมันนั่นแหละฮะยืนบังมาว่าเดี๋ยวอ๋อมีอ๋อมีป้อมอยู่ สาม สองหนึ่งเอามาฮะมานี่ลมลมเออ เห็นไหม ตือดึบจับวางตือดึบตือดึบตือดึบ <laughs> เราสู้ไม่ได้นะฮะแวนมาดิโอ้โหแวนตีนกแวนตีคิดเอ้ยมานี่ไม่ต้องตีเตียไหม
Nope.
โอ้โห แล้วเดินมาด้วยเดินมาติดโอ้โหเดินมาติดเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห อะไรอ่ะ คือ เดินมาตีไข่ไม่น่าใกล้ๆเพื่อให้มันจับอะไรวะ โอ้โห damage เราไหวปะเนี่ย เออเอาก่อนหนึ่งทีไปบับเขาให้เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาล้วงมาอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเอาให้ได้ตามดิตามตามดิโอ้โหทีเดียวทีเดียวโอ้โหเอ้ย โอ้ย เอา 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 หึเอา what เดี๋ยวอะไรอ่ะ โอ้ตายแล้ว อะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยว อ่ะดูโชว์เลยข้างหลัง มานี่ อะไรฮะมีหน้าสั่ง อิกกี้อิกกี้ลงมาอิกกี้อิกกี้แทงอยู่อิกกี้อิกกี้ทำนามันอย่าเดินเข้ามาใกล้อิกกี้ ถอยอะไรบวกได้อิกกี้ก็ทำ damage ไปดิครับทำ damage ไปดีอ่ะตัวเออเป็นลงอะไรฮะสวยอย่างนั้นต้องอย่างนั้นอ่ะต่ออ่ะต่อเอามามามาต่อต่อเรามันไม่มีใครอยู่แล้วบวกบวกบวก บวกเลยแทงให้อยู่เดินอย่าเดินเข้ามาโดนดิวะบวก อ้าวแทงให้อยู่อ้าวดึงมาเอาได้เอาให้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะตายเนี่ยเอาเอา damage ไปอ่ะกลับมานี่เอาทุกคนจัดการได้ได้บวกไปบวกอย่าเดินมาโดนดิวะ อย่าเดินมาโดนมันเกี่ยวดิ เดินมาโดนมันเกี่ยวทำไมเล่า อ่ะอ่ะเดี๋ยวที่จะถึงเอ้ยโอ้ จะเดินมาให้โดนมันเกี่ยวทำไมวะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
Oh no!
เอาหนีมาหนีมารอดนะต้องรอดนะเออเฮ้ยหน้าป้อมนี่แหละหน้าป้อมนี่แหละพี่ชอบ ขอสักตัวมาเออสตันหน่อยอย่าเข้าไปใกล้มันเออน่ะลุมลุมเออแค่นี้เองฮะรอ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 อย่าบวกรอรอรอ รออันนี้เห็นไหมอันน่าเห็นไหม เออมาตามมามันตายหมดมานี่ทุกคนมา
Sir, yes, sir.
ทุกคนมาเลยมาบวกแล้วมันตายมันตายสามตัวบวกไม่ได้ก็บ้าแล้วมันบวกมันตายสามบวกไม่เออตายสา บวกไว้เออ ไปมันตายสามตัวไปเหลือตัวเดียวไปล้วงมันเออไปตามมันนั่นแหละได้เออแค่นี้เองโอ้โหคือเมื่อกี้ถ้าพี่ไม่เดินนำนะทีมแม่งไม่มีใครเดินมาเลยเว้ยมันตายสองตัวแต่เรามีห้าไม่บวก <laughs> อันนี้ดันไหมโอ้โห นี่
The Abyssal Dragon Kratos has been defeated.
มาเดินเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมันตัวเดียว
Clear minions in Slayer Lane.
เอามาเอามาเลยจัดการต้องได้เออเกิดสามมือเกิดมาบับเข้าให้ลุมลุมเออพอพอกลับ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  จริงๆเดินดักได้ทุกคนไป dark ฮะมานี่ไป dark โน่ทุกคนไปเดี๋ยวเอาจะ ไปเร็วมา จะ dark ลาด dark ลาดโทเอ้ยอะไรนะลาด dark ไม่ทันละเฮ้ยทุกคนแต่ว่าเรา fight สี่ทุกคนมานี่ เราสี่ต่อห้าทุกคนตามฉันมาทุกคนมาเร็วเราสี่ต่อห้าทุกคนมาดูสอง จัดการเราสี่ต่อห้าเอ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 าหนูเข้ามาโดนลงทำไมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันตัวแท้งหมดเลยเนี่ยจัดการมันทุกคนจัดการมันมันแค่ตัวบางๆมาทุกคนเดินมาดิเดินมามันตายหมดเลยมานี่เร็วมานี่ทุกคนมาเดินแบบ flicker ด้วยอ่ะทุกคนตามตามเร็ว จะไปไหนฮะมานี่ดูโชกมาลุมลุมเออต้องงี้ต้องแบบนี้จัดการเออต้องแบบนี้ไม่ใช่มันแต่ป๊อตป๊อตป๊อตมันสี่ต่อห้าก็ชนะทุกคนดันมาชี้ไปเนี่ยอ๋อมีไอ้อย่างงี้มันเกิดสองตัวทุกคนมาทุกคนมา เชื่อใจฉันนะเอานี่มาก่อนมาทุกคน วอไฮ เตียวเซียนหลวงดูดเตียวเซียนมาแข็งอืมมาทุกคนเฮ้ยมันจบจบได้จบได้เออ แค่นี้เองแค่นี้เท่านั้น ถ้าทำตามที่บอกก็แค่นั้นฮะ พี่ไม่รับ damage แทนคนอื่นหน่อยเหรอครับน้องสวยแล้วหนูไม่เห็นพี่เข้าเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวมีคนบอกว่าพี่ไม่รับ damage แทนเพื่อนเลยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ เดี๋ยวทุก fight คือพี่เปิดหมดเลยปะวะ มานี่ฮะเป็นไงไม่ มาจับวะมานี่เอานี่ก็ได้มานี่ลุมเฮ้ยมาบอกพี่รับ damage เลยเหรอ พี่ damage พี่รับ damage น้อยสุดเลยเหรอใช่เหรอ นี่คือ damage น้อยสุดเหรอ เขาบอกพี่รับ damage น้อยสุดเลยบอกพี่รับ damage แทนเพื่อนใช่เหรอวะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วดูดูรับ damage ดิ เดี๋ยวบอกไอ้พี่จ้ำก็ไอ้ทำไงอ่ะเอาไงถ้าแทงก็ไม่ต้องเปิดถ้าแทงก็คนอื่นเปิดมีปะล่ะก็ไม่มีใครจะเปิดฮะฉีเปิดฉีเปิดไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะฉีเป็นตัวล้วง ตามไม่แค่ใครเป็นตัวล้วงมันไม่มีฮะมีฉีตัวเดียวที่เป็นตัวล้วงถ้าฉีเปิดพี่อะไรอ่ะยืนรอเอ้ยยืนกัน carry เหรออ่ะแล้ว fight จะเกิดขึ้นได้ไงฮะไม่ได้ ถูกป่ะ